เดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดยะลาค่ะ มีการเกิดเหตุนะคะ เป็นโจรมาอาละวาดขโมยฝาท่อค่ะ เป็นท่อเหล็กที่ปิดท่อระบายน้ำในชุมชนเมืองยะลาค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ เวลา 3:40 น.เกิดเหตุมีโจรนะคะ ขโมยฝาท่อเหล็กปิดท่อระบายน้ำในพื้นที่ของซอยนุกูลกิจพัฒนาสวนขวัญเมืองยะลา ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถที่จะบันทึกคนร้ายได้2คน ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาขโมยฝาท่อค่ะ โดยใช้เวลาในการขโมยไม่ถึง1นาทีก่อนที่จะหลบหนีไป เบื้องต้นคาดว่าจะนำเหล็กค่ะไปขายได้เงินเนี่ยค่ะหลักพันบาท จากการตรวจสอบพบว่าฝาท่อหายไปรวม7ฝา เริ่มตั้งแต่ปากซอยนุกูลกิจพัฒนาไปจนถึงบริเวณหน้าโกดังแป๊บซี่ แล้วก็การยางแห่งประเทศไทย ก็สามารถสร้างความเดือดร้อนแล้วก็สร้างความไม่ปลอดภัยให้กับผู้ที่สัญจรค่ะ ทางด้านของนางกมลวรรณเชิดธรรมธรนะคะ เป็นประธานชุมชนก็เปิดเผยค่ะว่าครั้งนี้ถือว่ามากที่สุดแล้วจากเดิมค่ะ เคยหายไปเพียงแค่1ฝา จึงมีการเริ่มแจ้งเทศบาลนครยะลาแล้วก็ตำรวจ เพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มพร้อมกับเสนอให้หามาตรการในการป้องกัน อย่างเช่น เปลี่ยนฝาท่อเป็นวัสดุอื่นแทนเหล็กค่ะเพราะปัจจุบันนั้นทางเทศบาลก็มีการเปลี่ยนฝาท่อบางจุดเป็นปูนซีเมนต์แล้ว เพื่อเป็นการป้องกันการถูกขโมยซ้ำขณะที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ